สวัสดีค่ะ บ่ได้พ้อกันตั้งโดนนะจ้าพามามาพามาเที่ยวอันต้น มาเที่ยวป่ากระเทียมจ้ามากับคุณยายพุ่นน่ะพาคุณยายมาเที่ยวป่ากระเทียมจ้ะพี่น้องเห็นบ่พุ่นน่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ใส่หมวกบักใหญ่
<laughs> เห็นบ่ป่ากระเทียมเต็มเลยจ้ะพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ งามงามเห็นบ่ เต็มเบิดมีแต่ป่ากระเทียมแต่สิไปเก็บทั้งพูนดอกจังบ่มีหมาย่างทางนี้เขาเจ้าพาหมาย่าง สวยมากเลยค่ะ งามคักคั้นส้มก็แซ่บอยู่เด้อ เบิ่งแหน่จ้างามบ่กระเทียมป่า หลายคักหลายแหน่พุ่นน่ะ สวยสวย เต็มอยู่พุ่น เป็นดอกแล้วจ้าเบิ่งแหน่พุ่น ดอกเพิ่นขึ้นสูงแล้วค่ะ นี่เห็นบ่ ดอกเพิ่นขึ้นสูงแล้วเด้จ้านี่ นี่ กินได้ทั้งดอกทั้งต้นพี่น้องเอ๋ยนี่เด้ เห็นไหมคะสวยมากเลยอ้าวคุณยายเก็บ เก็บดอกอันนี้จ้านั่งได้บ่ค่ะคุณยาย เปิดเบิ่งดอกมันเห็นดอกมันบ่ค่ะ เก็บดอก ค่อยๆย่างยันเหยียบอัน <laughs> ก็สิเหยียบคือเก่าค่อยๆย่างก็ได้ ไสคะเห็นบ่ดอกมันเออนั่นเด้ เปิดเบิ่งดอกมันติล่ะค่ะ เห็นดอกมันบ่ เห็นดอกมันบ่ค่ะ เออนั่นล่ะนั่นน่ะ คุณยายเก็บ ถ่ายคุณยายเก็บ น่ะเห็นบ่ พุ่นน่ะเห็นดอกดอกงามงามป๊าดดอกหลาย อืม
ก็สิหลายอยู่ตัว
พุ่น มันกำลังขึ้นจ้ะ นี่เห็นบ่ อืม พาคุณยายมาเฮ็ดคลิป อืม เอาต้นอ่อนๆ เอาไปกินกับส้มตำ บ่เอาไปหลายดอกจ้าเอาไปหลายก็กินบ่ทัน อยากยามใดก็มาเก็บเอากินได้ตลอดเลยล่ะนี่ กินได้ตลอดเลยจ้าต้นกระเทียมนี่บ่มีอันแก่ แก่ก็กินได้เพิ่นก็ว่าแฮ่งแต่หวานแฮ่งแก่แฮ่งหวานเดะนี่ เฮ้ย ปีนี้คือหลายคักแท้ ติดกันเป็นพืดเลย อือ
เอาเป็นอุ้มเลยล่ะติ
อืม เบิ่งแหน่มีแต่ต้นอวบๆ ไปกินกับตำบักหุ่งแซ่บแซ่บกินกับป่นก็แซ่บ มันเป็นสมุนไพรบ้านเพิ่นตั่วแม่ นี่จ้ะ คุณยาย <laughs> คุณยายเก็บกระเทียมป่านะคะ งามบ่เนาะ หาเก็บ หนวดงามๆอวบๆ ก็อวบเบิดนั่นล่ะเปิดออกมาก็ได้ บ่ตัดเอาหักเอา ว่าตัดเอาอุ้มเดียวกับพ่อเด้ <laughs> จะเลือกโอบอวบมันไหม อวบเบิดนั่นล่ะ คุณนะ ใบแก่ๆบนให้ตะหวานได้ไหม มันกินแห้งปวดพี่น้องเอ้ยบักอันนี้ ขั้นสมกับแซ่บแซ่บเลย เห็นบ่นี่ เห็นไหมคะ นี่จ้า เป็นยังไงมั่งคะคุณยาย สัมภาษณ์คุณยายก่อนค่ะ อยู่เดนมาร์กรู้สึกยังไง
หนาวหนาวจ้ามันหนาวจังเลย
หนาวจังเลย คุณยายบอกหนาวจังเลยค่ะ อยู่ได้ถึงสามเดือนไหมคะคุณยาย
อยู่ได้
คุณยายบอกว่าอยู่ได้ค่ะ คุณยายน่ารักบอกค่ะยายน่ารักคือยายอ่อนบ่จ้าคุณยาย น่ารักเนาะ <laughs> แต่มื้อนี้บ่ค่อยหนาวดอกจ้ามื้อนี้สิบสี่ สิบห้าองศา แต่ว่าบ่มีแดด มีลมน้อยๆกำลังดีเลยค่ะบ้านเฮาก็ร้อนร้อนช่วงจ้าได้กำหนึ่งแล้วพอแล้วเอาไปกินกับตำส้มพี่น้องเอ้ย
นี่นี่
กินกับตำส้มกับป่น
ขี่รถมาบักไก่
<laughs> ทำนี่ล่ะ
ขี่รถมาบักไก่
<laughs> พามา
โอ้
บ่ ทั้งเทิงเพิ่นก็มีเด้จ้ะ กระเทียมป่า มีเบิด เวลาเป็นดอกมากอะคือทุ่ง คือทุ่งสวรรค์นี่ ที่ยายเคยถ่ายลงนั่นล่ะ งามคัก ข้างล่างเพิ่นก็จะเป็นทะเล สิพายายย่างไปทะเลอยู่พุ่น เห็นบ่มีแต่ป่ากระเทียม ต้นไม้ก็ทันได้มีใบอยู่ ใบกำลังสิออก
หลงทางเลยได้ หลงทางนี่ ไปกองใด
พายายย่างไปทะเลก่อนเด้อจ้า ยายย่างไปทางพู้นยาย พู้นไปทางพู้น สิพาย่างไปเล่นทางทะเล อากาศดีดีได ไป ไปเบิ่งผักคะน้าเกิดยัง ผักคะน้าทะเลย่างไปทะเลก่อนจ้ะ
พาคุณยาย
ย่างออกกำลังกาย คุณยายก็อยู่แต่ในห้อง ไปเฮ็ดงานก็เอาไปนำ อยู่กับแฟนก็ย้านเว้ากันบ่รู้เรื่องจ้ะ ก็เลยให้เลาไปนั่งเล่นอยู่ อั่น หม้องทำงาน
อิหยัง
หม้อง อั่น กวางหม้องอิหยังเพิ่นมาเฮ็ด มาขุดมาอิหยังมานอนนี่ล่ะ คือ กวางป่าสัตว์ป่าแหม
หยังคือบ่มาให้เห็นเลย
กลางวันเพิ่นก็บ่มาให้เห็นแหล้ว เพิ่นก็ย้านคนเนาะ
ผักบุ้ง
ให้คุณสามีถือกะตากลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง สิพายายไปทะเล
คือจั่งเห็นเขา คือจั่งเขาเห็นเขาเก็บผักบุ้ง
ผักบุ้งมันบ่ทันได้มี
เห็นเขาเก็บอยู่หั่นน่ะลงลงจักเขาเก็บอยู่ไสเดะ
ผักบุ้งบ่ทันได้เกิดดอกมั้ง คือปลงแล้วก็บ่จักบ่ได้ไปเบิ่งพู้นอยู่บ้านเก่าเลาพู้น
เขาหักอยู่โปะอยู่โปะอยู่
พายายไปย่างทะเลจ้ะพี่น้อง
เขาหักโปะโปะอยู่ สีมันงามมันแกมกันสี อืมโอ้ยเอาหยังนั่นนี่มาเอาทางนี้สีขาวสีอันนี้แกมกัน
ดอกไม้ธรรมชาติพี่น้องงามงาม สีม่วงม่วง สีม่วงม่วงสีเหลืองเหลือง เต็มพุ่นน่ะ เต็มเลยจ้า คุณยายเมื่อยจ้ะ คุณยายปวดเอว
ที่ตานี้ที่ตาแกนที่ตาเห็ดที่
หอมป่าจ้ะ หอมป่านะคะ นี่หอมป่า หอมป่าจ้ะพี่น้องมึงเนี่ย คือผักแป้นนี่
ทั้งสีมันจะหลายจ้ะ
ผักแป้นบ่แม่นหอมผักแป้น ผักแป้นป่าพี่น้อง เบิ่ง โอ๊ย บ่ได้เอาเสียมมามันขุดบ่ออกดอก เอาสิเบิ่งหัวมันแหม หอม หอมคือต้นหอมนี่ล่ะพี่น้องนี่ เอิ้นหอมป่า ถึงแล้วจ้า คุณยายก็ย่างเมื่อยเบิดแล้ว คุณยายเมื่อยแล้วจ้า <laughs> คุณยายเมื่อยแล้วค่ะ
มีบอลแวะลงไกลๆลงลงไกล
ข้างบนไกลๆกลัวอยู่
ๆยังอีกมันไม่ได้หน่อยเด้
ถึงแล้วจ้ะทะเลทะเลเดนมาร์ก
แม่ เขาปล่อย เขาปล่อยไฟคืออีอีมันปล่อยบ่
แม่นจ้า ทะเลเดนมาร์กบ่งามคือทะเลบ้านเราดอกจ้ะพี่น้องเอ๋ย ทะเลบ้านเราสวย ทะเลบ้านเขาจะบ่มีหาดงามๆคือบ้านเราดอก อุ๊ยน้ำมันลงอยู่ตัวนี้
ขยะ มีแต่ขยะเนาะ
นกเล่นน้ำ น้ำมันลงอยู่ตัวนี่ บ่มีหอยแครงบ่
มันบ่ลมบ่
บ่จ้า น้ำใสๆเลยจ้ะไปตาบักไปตาหาหอยแครง นะ น้ำใสดี คุณแม่ก้มหาหอยละ คุณยายก้มหาหอยแล้ว
ไหนมันอยู่นั่นจังไดหอย
อันหาดนี่มันมันบ่ค่อยมีหอยจ้ะมีแต่หอยแคมีแต่หอยแครงแต่มันก็หน่วยน้อยๆหอยแครง พาคุณยายมาย่างทะเลจ้ะ มันบ่ค่อยหนาวจ้ะมื้อนี้ก็เลยมาย่างได้ กลับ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  กลับแล้วจ้ะพี่น้องเอ๋ย มืดแล้ว หิวข้าวแล้วจ้า คลิปนี้ก็ซ้ำนี้เด้อจ้า
บ๊ายบายจ้า
ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ
ดีจ้า
ขอบคุณมากค่ะ
จ้า
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบาย